ดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดผีเรือล่มเนาะครับจังหวัดสุรินทร์เนาะครับผม มากับคณะเจแดงกับเดือนสกาวเนาะครับผมเอาเป็นว่า ถ้า เบิ่งน้ำกันครับว่าเจแดงกับเดือนสกาวพา ท่านผู้ชมมาเบิ่งอีหยังเนาะครับมาหาอีหยังไปฝากไปตอนท่านผู้ชมเนาะครับผมเอาเป็นว่า รอเบิ่งน้ำกันเนาะครับผม นี่ก็เป็นสถานที่ที่ เพิ่นเอาเรือขึ้นมาตะหนองเนาะครับเนาะ
อืม ตรงนี้เหรอเนาะ
ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ เคยถูกหวยเหรอครับ
ก็เคยมั่งแหละค่ะ
มามาขอโซ่ขอลาบนะเพิ่นบ่ครับผม
ค่ะมาขอโชคขอลาภค่ะ
มาประจำบ่อำเภอโบเชต
บัวเชษฐ์อยู่ใกล้ๆนี้แหละค่ะ
อ๋อเคยถูกเยอะไหม
อืมพี่คือตอนนั้นมาครั้งเดียว
ค่ะ
ถูกครั้งหนึ่ง
เสียงซิมซีไหม
ถูกเนาะครับเนาะผู้ใดจุดไว้เนาะถูกเนาะ
เพื่อน
ใครเนาะจุดไว้
หนึ่งหกเก้าเนาะครับเนาะ
หนึ่งหกเก้าค่ะ
อ๋อเสียงซิมซีเพื่อนมาขอโศกก็ถืออยู่ดิเนาะผู้ใดมากก็โศกดี
เดี๋ยวสายฟ้าสิขอซ้ำเพิ่นอยู่ดอกเดี๋ยวสิท่าแป้งให้
ค่ะ
เอาไปฝากไปตอนท่านผู้ชมเนาะ
ทำไมลงเยอะแท้
เฮ้ย
ครับผม
อะไรออกสองตัวเลยบ่
สองตัว
อันนี้สองสอง
เจ็ดหรือเลขสอง
เออเจ็ดกับสองใช่ไหม
ใช่สองเจ็ด
อืม
หรือเลขสองหรือเลขเจ็ด
ค่ะสองเจ็ด
สองเจ็ด
เอาอยู่ต้นไม้ก็มีต้นนั้นแปดสองนะ
<laughs> โอ้เขียนไว้ อืมอยู่บนเช็ดที่ครับ
พี่เคยมาตอนนั้นนะพี่เคยมา
ค่ะ มาเรื่อยใช่ไหม
มาสามครั้งนี้แล้ว
ได้โชคทุกครั้งไหม
ตอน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 ที่พี่มาครั้งที่ครั้ง ครั้งครั้งแรกอะโอ้โหแม่นมากเลยอะ
ยังไงฮะ
ก็คือมาเห็นเลขตรงนี้เลยอะ
ขึ้นเลยเหรอ
ใช่
หรือเขาเขียนไว้หรือเปล่า
ไม่ไม่พี่จะมองเห็นพี่มองเห็นปุ๊บตอนนั้นถูกถูกหลายร้อยนะพ่อนะ
อ๋อ ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แล้วพี่ก็
อ๋อ
มาอีกก็
เจแดงก็มาเนาะครับเนาะ
ก็ถูกอีกใช่ไหม มาอีกก็ถูกอีก
<laughs> ในวันนี้จะมาอีกก็ถูกอีก
มาอีกก็จะถูกอีกหนึ่งหกบ้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าไหม
นั่นแหละ นี่ไงหนึ่งหกเก้าใช่ไหม
ค่ะ
เลขเขาดังมากเลยนะหนึ่งหกเก้า
ใช่หนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะ
อืม
เลขดังมากเอ้า เอาไปรูปไปรูปเราไปรูปเรือที่เกิดจะมีโชค
ไม่มีไม่มีไม่มีนั่นน่ะ เนาะ
หนึ่งหกเก้านะ
เห็นไหมมีมีมีลืมเอาแป้งมาน่ะ ตัวเองมีแป้งไหมในรถ
ไม่มีนะไม่มี
โอ้ เพราะว่ามาธุระแล้วไม่ได้
เลยแวะมาใช่ไหมคะ
แวะมาค่ะ
เอารูปมือเป่าก็ได้หรอกครับ
มาสามครั้งมีโชคทั้งสามครั้งเลย
เพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้ขึ้นรถอ๋อนี่ดิ
นั่นแหละโชคใครโชคมัน
เนาะ
ใช่
มาโชคกับคุณพี่นี่แหละ
โชคพี่
พี่พี่คือคนมีโชค
ใช่มีโชคอยู่พี่ถูกหวยทุกงวดนะ
เนาะ โอ้โหถูกหวยทุกงวดอีก
อ้าวสามนี่นี่ไงสามนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาโชคกับพี่เขาเอาก่อนให้พี่เขามองก่อน พี่เขามาทีไรเขาก็มีโชคทุกครั้งพี่เขาถูกหวยทุกงวด
ทำไง ถูกทีละสองร้อยทีละร้อยเพราะว่าพี่เป็นคนคนเล่นนะเนาะ
โอ้ โอ้ โอ
เอาง่ายๆ
้
ถูกรางวัลที่สามงวดที่ศูนย์เจ็ดน่ะ
ถูกวันที่สามอีก
สองใบ
ป๊าดแสดงว่าโชคทุกงวดเลย
ก็พี่
ปาดปาดปาด
พี่คงเป็นพี่อย่างนี้เลยพี่ก็งวดละสองสามหมื่นเนาะ
ปาด เก่งนะถึงเลขทุกงวดนะ
ถูกอยู่แต่ว่าก็ยังว่านั่นแหละคนเล่น
คนเล่นเนาะ
อืม
มองไปทางไหนก็เป็นตัว
เป็นตัวไปหมด
ค่ะ
เป็นตน
นอนฝันก็ยัง
นอนฝันก็ยังได้
ยังได้ไม่รู้แม่นหรือไม่แม่นอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ป๊าด ค่ะ
เปิด
เปิดดูบอก
ขึ้นมาแล้วเปิดขึ้นมาแล้ว
ทำไงนี่จะมองเห็นนี่
พ่อโลดมันบ่
เปิดกระเป๋ารับทรัพย์
เจ้าพ่อเจ้าแม่คะบอกเลขลูกน้อยถูกรางวัลใหญ่หน่อยลูกจะมาทำบุญ
อืม ค่ะ มาบ่อยเนาะ ถูกหวยตลอดถูกทุกงวดนะฮะ
ทุกทุกงวด ได้เล็กได้น้อยบางทีก็ได้ทุนคืนแล้วต่อไปก็เบาๆแล้วไม่กล้าเล่นหนัก
ค่ะ ค่ะ
ยังไงมองหา มองหาเลข
มองหาไปก่อนเนาะพี่เขามา
แต่ว่าเห็นชัดๆเด้ครับอยู่นี่
ใครเข้ามารับชมรับฟัง
อืม
นี่สามนี่
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
นี่สามนี่
ใคร
เออสาม
สามอะไรนี่
สนใจครีมเขาจองเข้ามา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะแล้วก็สบู่เจ๊แดง ก้อนละหนึ่งร้อยสามสิบ
นี่ไง
สองก้อนสามร้อย
อืม สามอย่างล่ะตัวเดียวสาม สามเจ็ดบ่
ใช่ไหมเออสามชัดแท้
นี่ไงสาม ชัดมากเลยนี่สามนี่
เออ สามหนึ่ง
อืมสามศูนย์สามหนึ่ง
นี่หนึ่งอยู่นี่เนี่ยเขาไงวะ เออชัดแท้ว่ะ
สามตัวเดียวนะ
กล้องกล้องชัดมากเลย เออ
สามนะ
สาม
โผดภายในปูเอ้ยยายเอ้ยโผดภายในมันหยัง
สามหนึ่งสามตัวเดียวอะ
เนาะ หายสักตัวหนึ่งพูดข้างๆกัน
มันจะมีไว้เลยนั่นสามหรือสามเนี้ย
ใช่ ชัดมาก ท่านผู้ชม
แป้งดำ
สามเนี่ยนะ
บอกเลขหน่อยจ้า ขอรางวัลใหญ่ๆด้วยงวดนี้
ท่านผู้ชมเห็นอะไร
หนึ่งหกเก้าบ่นี่
ตามความเชื่อเนาะครับเนาะความศรัทธา
จ้า ตามศรัทธา
ไผเชื่อไผก็ได้
ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิป
ส่วนมากพี่ไปหาเลขที่หลวงปู่นะ
ด้วยนะฮะ
ไปวัดหลวงปู่สวงอ่ะ
เป็นวัดหลวงปู่สวงได้ตัวไหนคะ
ยังไม่ได้ไปไปหาหลวงพ่อ
ค่ะ
ยังไม่ได้ไป
ค่ะ ให้โชคบ่อยใช่ไหม
ใช่ที่เป็นลูกศิษย์
ค่ะ นี่ไงเจ็ดตัวนึงไง
สาธุบอกเลขลูกน้อยลูกจะได้มีเงินมาทำบุญเยอะๆ
ทางนั้นสามให้เจ็ด
ตะเคียนตะเคียน
สามเจ็ดก็เลขดังมากเลย
บอกเลขให้นะลูกหน่อย ขอโชคขอลาภ
ตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะครับเนาะเบิ่งเอา ตามความเชื่อตามสายตาเนาะครับเนาะ
เราขึ้นมายามใดขึ้นก็ถึงย่ำนั่นเนี่ย เป็นเป็นคนเสี่ยงโชคมันถือทุกงวดเพิ่นมาที่ใดมันก็มีโชคแค่นั้น เราโชคน้ำเพื่อนนี่นะ
นะครับฝากติดตามอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผมสายฟ้าพารวยเนาะครับผม
ออกทีวีใช่ไหม
ออก YouTube ครับ
YouTube ค่ะ
YouTube ช่องอะไรคะ
ช่องเดือดสกาว Channel ค่ะ สายฟ้าคนเดิม
อืม
เบิ่งน้ำคุณผีไปเนาะครับเนาะ
ไม่อยู่
ไหน
ก็ทราบคือกัน
เพิ่นก็เพิ่งมาคือกัน
ยังมาไม่เห็นหลวงพ่ออยู่
เพิ่นก็เพิ่งมาคือกัน
ไหนนะ
เฮ้ย
บอกเลย
นะ
ลูกน้อย
ฮะ
ไม่ไม่ไม่อบตยังไม่มา
หลวงพ่อไปธุระมั้งยังไม่มา
ไหน เห็นแล้ว
ขึ้นมาเลย ชัดๆเลยนะคะ
อืม อืมโอเค
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
พี่เขาเห็นแล้ว
อ่ะเห็นแล้ว ได้แล้ว
อืม พี่เขาเห็นแล้วเราก็มาส่องตามพี่เขา เนี่ยเนี่ยเนี่ย
บอกบังให้
นี่วะ เห็นตัวไหน พี่เห็นตัวไหน
ลูกหลานจะได้มา ทำบุญเยอะๆ ได้แล้ว
พี่เห็นตัวไหน
ไม่บอกอ่ะ
โอ้
ห้าเจ็ดบ่
บอ เอาโชคกับพี่เขาอ่ะ บอกหน่อยเผื่อจะมีโชค นะ
อยู่แถวนี้เลยค่ะบัวเชษ
เช็ด บ่ไกลหรอกเจ็ดแปดโลนี่
โอ้
เห็นแล้วว่าสัน เห็นผู้เดียวก็บอกโชคให้น้ำแน่
เห็นเห็นแล้ว
บอกแน่
คำแพงมาลูบเร็วเวลาเร็ว
เป็นแป้งมาลูกมา
คำแพง
เอาบนจุดธูปด้วยตัวใดนี่
มาบายเร็ว
ทูบหนึ่งหก
หนึ่งหก
รูปเร็ว
เก้า
เก้าเอาตัวเดียวกันก็จุดไว้ก่อน
มา มา รูปเร็วคำแพงบรรทัดให้
อยู่ใส่ธูป
เห็นตัวไหนเห็นตัวไหน
ปูเพิ่นให้เล็กน้อย
ให้โชคคำแพงในเด้อ
เออให้โชคคำแพงเลย
ตัวเองกับพี่ด้วยเดี๋ยวมันเลื่อน
มันไม่ได้ออกหรอกมันไม่เยอะหรอกเผื่อเขาจะชอบเขาก็ตามเขาไม่ชอบเขาก็ไม่ตาม
คำแพง
เอาธูปบ่มีบ่เดือนจะกาว
บ่มีบ่มี
ถูกบ่ได้เอามา อยู่ใส่
อืมกำลังไปตาหักเนาะครับเนาะลูกพระหัตถ์เชียร์ครับผม
อ๋อ
จ้า
น้องคำแพง
เห็นตัวไหนคะ
ถือธูปนี่ดิ
โอ้ยไอ้โศกน้ำเนี่ยปัญหาไม่มีโศกน้ำ
ก็พี่ก็ตัวเองลง YouTube เดี๋ยวคนไม่มีดวงไปใส่ตามพี่
เอาก็ไม่เป็นไรเผื่อเขาจะมีโชคไง
นั่นน่ะล่ะนี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะ
ตัวเขาไม่มีไงมาขัดลาภพี่เนาะ
เพราะสาเหตุสิบ่ถูก
ครับผมครับ
เนาะแม่นมันเกลื่อนเด้
ใช่
คันคันคนบ่มีดวงมาซื้อน้ำเฮาเนี่ยมันจะเกลื่อน
เอา
เอา
แต่ว่าสายฟ้าเห็น
ก็ได้
แล้วก็ไฟเด้
ก้อนหมูเลยล่ะนี่
เห็นว่ามันเห็นแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นตัวไหนตรงนี้
ก็ไฟเด้ เพิ่นบ่บอกเพิ่นย้านมันเกลื่อนเด้
แมน
อ้าวอยู่ไสล่ะ ไฟแช็ก ไฟแช็ก สายฟ้ามีไฟแช็กอยู่บ่
มีมีอยู่ครับเอาธรรมรุ่นน้ำเจแดงนี่นะครับ
ค่ะเจแดงสมาฮะ
บรรทาเพิ่น
เอา
หมัน งวดนี้
ใน สำหรับคลิปนี้เดือนสกาวก็สิขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะมาฟังเจแดงเพิ่น
ไปแพ็คของซอย
มาขอโศกขอลาภค่ะ
ไปแพ็คของซอย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมก่อนนี่เพิ่นจุดธูปไว้อยู่นี่
ได้คลิปหนึ่งละ
สาธุเด้อผีเรือหลงเอ้ยทุกคุณผู้ข้าได้ทำมื้อนี้ขออุทิศถวายให้วิญญาณทั้ง ห้าห้าหรือเจ็ดฮะ ห้าเนาะ ให้วิญญาณทั้งห้าท่านขอไปสู่ภพภูมิที่ดีสู่สุคติอยู่ภพใดชาติใด ก็ขอให้ได้รับผลบุญที่ผู้ข้าทำในมื้อนี้วันนี้บุญกุศลทั้งหมดบัดมื้อนี้ขอยกให้แก่ผีเรือล่มทั้งห้าชีวิตเนาะขออยู่ทรงอยู่ภพไหนชาติไหนก็ขอให้มีความสุขทุกภพทุกชาติ สาธุสาธุสาธุ
สา ธุสาธุค่ะ
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้สายฟ้าผ้าด้วยก็ขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับตัวเลข
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาที่วัดผีเรือล่มกับคุณแม่เนาะค่ะเนาะ เสียมาอีหยังกับคุณแม่
ผีเรือล่มเพียงแค่นี้เนาะครับ ขอบคุณครับ
จะมา